สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขามื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวนิดนะครับมื้อนี้บ่าวนิดมี
นั่นเพียง
พระสิวลีนะครับ สันฐานน้อยหน่าและก็ สันฐาน เขาจีพระฤาษีนะครับ มาให้เบิ่ง ลักษณะ นะครับ นี่ครับ น้อยหน่าถ้าว่าเปรียบดูแล้วนะครับ ก็จะมีหลายตาหลายหูหลายตานะครับซอยกันเบิ่งซอยกันแย่ง นะครับ เป็นแร่ทนสิทธิ์คือกันครับ มีความเข้มขลังอยู่ในตัวนะครับ มีเทวดาเข้ามาสิงสถิตอยู่ การบูชาก็คือเก่าครับก็เหมือนเดิมก็คือน้ำดอกไม้ขาวขันห้าขันแปดนะครับ ทุกวันพระ8 15 8กับ15ค่ำนะครับ หลังจากนั้นก็ทำสมาธิบริกรรมคาถาแล้วก็ อธิษฐานจิตเอาครับว่าต้องการสิ่งไหนนะครับ ต้องการอยู่เย็นเป็นสุขต้องการโชคลาภ นะครับ ก็
เป็น
ขอได้นะครับ แต่ขั้นบางคนว่าถามว่าเอามาจากไสครับบาวนิดนะครับ ตามประวัตินะครับ พวกคตหรือว่าพระสิวลี ชุดนี้นะครับ เจ้าของเพิ่นนะครับ ว่าได้มาจากภูเขาควายประเทศลาวนะครับ มีหลายบอเพิ่นว่ากาอยู่ที่ประเทศลาวมีเยอะนะครับ แต่ว่าที่ประเทศไทยเราก็ไม่มี นะครับ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆเป็นมีแร่นะครับ มีแสงระยิบระยับคล้ายๆ มีเม็ดแร่อยู่ ถ้าเราส่องดูด้วยแว่นขยายก็จะเจอนะครับเป็นแร่ นะครับ ถ้าท่านไหนต้องการที่จะขอไปเช่าบูชา นะครับ เพื่อไป ปกปักรักษาตัวเองนะครับ ก็ บ่าวนิดกระถิ่มเบอร์โทรไว้ให้คือเก่าเนาะครับเนาะก็โทรมาได้เลยนะครับ ส่วนราคาเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ว่าลูกเล็กลูกใหญ่ถ้าลูกเล็กก็ ราคาไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ในลักษณะของ พูดง่ายๆ คือลักษณะตามขนาดนะครับ ลูกยกตัวอย่างถ้าลูกนี้นะครับก็ 699 นะครับ ถ้าลูกใหญ่ตัวนี้ก็น่าจะ หลายตังค์นะครับ หลายหลายพันนะครับ ก็ ถ้าสนใจ นะครับ ก็ ทักกันเข้ามานะครับ หรือว่าบางท่านมีอยาก แบ่งให้ผมก็รับนะครับ ราคาก็อย่างที่ว่านะครับ ไม่เอาเปรียบกันนะครับ ท่านมีผมก็เอานะครับ ท่านมีก็มาให้ดูนะครับ ถ้าใช่ผมก็เช่า นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ